กินราดหน้าอย่างไรเมื่อไตเสื่อมนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้กินราดหน้าอย่างไรเมื่อไตเสื่อมอาจารย์เปิ้ลมีเทคนิคมาให้ สมมุติว่าเราไปที่บ้านใครบ้านเพื่อนบ้านญาติของเราเนาะหรือว่าไปตลาดที่เราไม่สามารถที่จะแบบเลือกได้นะคะแล้วจำเป็นจริงๆที่เราต้องคุมด้วยโอ้โหเราจะกินยังไงดี ทั้งร้านนี่มีแต่ราดหน้านะคะแล้วเราจะแปลกแยกใครก็ไม่ค่อยดีเนาะไม่ค่อยเหมาะเนาะเราก็เลือกไงคะทานเฉพาะเส้นเส้นเส้นเราทานได้เห็นไหมคะสองเส้นเนี่ยหมดชามเนี่ยอาจารย์ว่าเราก็โอเคไม่ขี้เหร่นะคะแต่ที่เรารู้ว่าโซเดียมอยู่ในน้ำซุปแล้วเยอะใช่ไหม เราก็ไม่ต้องเติมเราไม่ต้องเติมพริกน้ำปลานะคะเราก็อาจจะใช้แค่น้ำส้มนะคะนี่ลูกน้องจะเปิ้ลเติมน้ำส้มน้ำส้มมีพริกน้ำส้มอะค่ะได้นะคะแล้วก็น้ำตาลทรายได้ พริกป่นได้นะคะเปรี้ยวเผ็ดหวานเราทานได้นะคะน้ำซุปเราก็เค็มอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องซดน้ำซุปหมดนะคะเนาะกินราดหน้าเราก็พยายามเลือกเส้นๆแล้วผักล่ะคะอ้าวถ้าผักเราถ้าโพแทสเซียมเราอยู่ประมาณไม่สักประมาณไม่เกิน4ไม่เกิน 4.5 บางทีมันเลือกไม่ได้มันก็จะเป็นเนาะก็กินได้บ้างแล้วก็เลือกพวกข้าวโพดอ่อนก็พอได้นะคะแต่ตัวกระหล่ำดอกเนี่ยถึงแม้เขาจะขาวนะเขาก็ยังโพแทสเซียมสูงนะคะหรือคะน้าอย่างเงี้ยค่ะเนาะเขาก็โพแทสเซียมสูงถ้าเรากังวลเรื่องโพแทสเซียมเราก็เลือกกินแต่กระหล่ำดอกนะคะแล้วก็กินเส้นแล้วที่สำคัญเห็นกุ้งไหมกุ้งไหม กุ้งถ้าเป็นตัวเล็กๆก็ประมาณ 4-5 ตัวเล็กๆแต่ว่าถ้าตัวนี้ก็เหมือนจะตัวโตหน่อยนะคะแบบนี้นะคะเราจะกินสักแค่3ตัวอันนี้ว่ากินแบบมีความรู้เลยนะคะลูกศิษย์อาจารย์เปิ้ลต้องเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็เหมาะสำหรับทุกคนที่จะกินได้เลยตอนนี้ในวันที่เราไม่สามารถเลือกได้เมนูราดหน้านี้ก็จะช่วยทำให้อร่อยได้สบายใจสบายใจแต่เราก็ต้องกลับไปอยู่ในวิถีชีวิตเดิมเมื่อเรากลับบ้านนะคะก็ไปพยายามควบคุมใหม่สำหรับคนที่เป็นไตระยะท้ายๆที่ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะค่า eGFR ต่ำกว่า 15 เนี่ยนะคะย้ำเลยนะคะว่าอย่าหลุดบ่อยนะคะแต่ว่าได้บ้างได้บ้างนะคะเนาะให้กำลังใจทุกคนนะคะมาทานข้าวด้วยกันนะคะแต่ก็อย่าลืมนะคะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายกินข้าวกันกินข้าวกัน